ปาด
เห็นว่าโอ้คุณยายพุ่นพ่อบ่ทั้งนั้นพ่อบ่ คุณน่ะพี่น้องคะ
จ้ามื้อนี้พามารุยป่าอริงซอสบ้านแม่จุ๋มเด้อพี่น้องเบิ่งแต่โคบโคบปลาแตก โอนมาแล้วปลาแตกปลาแตกปลาแตกพี่น้องไอ้เบิ่ง คุณยายจุ๋มสายร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ุ ย คุณยายกูดผักสวย แม่เรือนพาไปจ้า
ป้าแตกพี่น้องมือนี่
พี่น้องประเดิมแล้วจ้าหมูแรกสวยงามมากจ้าหมูนี้จ้าประเดิมกระตาให้ฟาด
ลางลางแห้งมันพี่น้องเอ้ย
ปฏิโทปฏิเถปฏิถา <laughs> แม่ ปฏิโทปฏิเถ
มันยากคนทำไมพี่น้อง
มิแต่ มิแต่ดอกใหญ่ๆนะจ้า
มาดูซิมาดูซิว่าสันว่า
เห็นไหมเนี่ย
ขอบคุณทุกการรับชมเด้อหนึ่งหมื่นดวงตาพนะพี่น้อง
โทโทโท
มามาจ้ามาแล้วจ้า
จ้าเดี๋ยวเอาซาเพิ่นเอาซาให้เพิ่น
เบิ่ง
มาแล้
ดอกก่อนซาเพิ่นห
ว
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ้งลัง
มานเพิ่น
อื
เพิ่นยังเป็น
ผ้าไปพอแล้ว
ม
เด็กน้อยอยู่
สาวได้ สาวได้สาวเอาได้อพี่น้องพุ่นน่ะ
นั่นมึง
เอาพุ่นน่ะ
เอ้
เบื้องขาอุ้ย
แหน่พุ่นน่ะอุ้ยคักแท้วะ
ดอกแตกซ้ำ
คือคักแท้
ไล่รอบคำเด้อพี่น้องเด้อ
อังเงยหน้ายิ้มแน่
อู้ จ้า
ไปย่างย่าง
คักหลายได้เฮ็ด
มามาจ้าพี่น้อง
มามาเขาป้ารอบคำเดี๋ยวนี้จะม่วงหือแม่จะม่วงหือเดี๋ยวนี้
บ่ได้เบิ่งนาฬิกาเด้อบัดนี้
หกโมงแรงบ่ หกโมงกว่าสิพี่น้อง
ป้าพี่น้องหมานโพดหมานโพจ้าปาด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  อุ้ยโพดโพ โพดโพ อุ้ย
ตั้งกล้องกันมาเนี่ย
มวนหลาย
ตั้งกล้องเสียบกล้องจ้ะ
เมียลันพ่อพี่น้อง
โอ้ย
พวกย่ายน่ะ
เดี๋ยวเสียคลิปก่อน
นาง
เสียคลิปเสียคลิปก่อนมัน
พี่น้อง
ป้าดมีแต่ดอกงามๆ
เอาพี่น้องขอลงไลฟ์สดไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เสร็จสิ้น
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้โห
เสร็จสิ้น
ตัดขาไปด้วยเลย
มื่อนี้หญิงที่บอกยายตัดงามๆเด้อว่าซั่น
อืม
ยายเสียงามๆเด้อพี่น้องนี่
อืม อืม
ทำสวยๆจากคุณยาย
อืมเฮ็ดงามๆว่าซั่น เฮ็ดงามๆพี่น้อง อืมคิดแล้ว
พี่น้องจ๋ามาพอป้าดงเฮ็ดแล้วบัดนี้
นี่พี่น้องเห็น
เอาตั้งกล้องก่อนพี่น้องจ๋า
นี่นี่
ตั้งกล้องก่อนจ้า
พี่น้องนี่คน ยายสิเฮ็ดให้เบิ่งงามๆเด้อจ้ะเด้อ
พี่น้องคะ
พี่น้อง เฮ็ดเฮาบัดนี้
มาเก็บเห็ดน้ำกันจ้าพี่น้องจ๋า มาบัดโอ้ยนี่ละนั่งนี่ละเลยนี่โอ้ยได้มองนั่งพอดีเลยพี่น้องคะ
แม่เรือนนั่งเหรอพี่น้อง
อ่า นั่งแล้วพี่น้องพี่น้องคะ
ไปเข้าไปเบิ่งหญิง
มีแต่ขายังไง
ค่ะพี่น้องเก็บ
งามๆจ้ะ
เข้าไปเบิ่งมันหญิง หญิงทิพย์พี่น้องคุณน่ะ
อืม
ป้า โถ
อืมนั่นคุณยายเอามูนั่นเลยจ้ะเห็นบ่
โอ้ยายเลยบ่
จ้ะเอาไปเลยนะมูน่ะ
สั่นพี่น้องเขาหันมาทางนี้เนาะจ้ะ
จ้ะ
พี่น้อง เห็นว่าโอ้คุณยายพุ่นพ่อบ่ทั้งนั้นพ่อบ่
พี่น้อง
คุณน่ะพี่น้องขางาม
ตัดขางามๆสวยๆไป ของหนูตัดไปเลยเด้
ๆฮะ
ของหนูตัดขาไปด้วยเลยจ้ะ
ตัดคือกัน เออยายก็สิตัดคือกัน
มันจะได้ สะอาด
พี่น้องยายสิตัดขางามๆเด้อจ้าเด้อ นี่พี่น้องนี่นี่เห็นไหม มันนี่ยายใจเย็นเย็นเลยจ้ะ แล้วว่าจะเอาไปสอนที่หมู่ด้วยเนาะ
น่ะ
จะได้พี่น้อง
หมู่ที่เราพ้อมื้อนั่นแหละ
โอ
อืม
แต่ว่าย่างขึ้นไป
้ย
เราบ่เก็บว่าซั่น
เบิ่งมันน้อย พุ่นน่ะ
อืม นี่จ้าพี่น้อง ให้สิขายให้เบิ่งจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ
โอ้แม่จุ๋มกับแต่แม่น
นั่นพี่น้องคะ อึบโอ
มันใหญ่เลยเด้จ้ะแม่
้
เลี้ยงของแม่จุ๋มละจ้าแม่จุ๋มบ่เก็บ
แม่จุ๋มไม่เก็บหนูเก็บเลยนะจ๊ะแม่
ค่ะพี่น้องคะได้เฮ็ดแล้วได้เฮ็ดแล้ว
เพิ่น นอนเฝ้าดงเห็ดอยู่นี่
อืมพี่น้องเอ้ย
อยู่ใกล้บ้านแม่จุ๋มเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
อืมอันนี้ซอส
วันนี้
อืม
มามาเที่ยวบ้านแม่จุ๋มแล้วก็มาเก็บเห็ดมานอนที่นี่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม
พากันมานอนอยู่นี่เลย
เอาหญิงขึ้นออกหน่อยคือบ่เอาอยู่ล่ะ
พุ่นพี่น้อง
บ่เอาจ้า
พุ่นน่ะ น้องๆเพิ่นลูกๆเพิ่นเก็บเอาพุ่นน่ะค่ะพี่น้องพุ่นเอานี่ละมาซ้ำกันมาเด้อก็โอ้เพิ่นนี่เก็บทั้งนี้กล่องไว้ตัวนี้
เอาไปเก็บเด้อบ่ไปถ่ายเอาที่ที่นะพี่
เอา เออ
ม่วนเลยจ้ามาจ้าแม่จ้า
เวลา ว้า
ม่วนม่วน
ยพุ่นน่ะเอาเอาหมาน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 เอาจ้า
พี่เห็นงามงามนะจ้าเนาะ
พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่น
มันค่ะจ้า
นี่
นี่แหละวิธีเก็บเห็ดพี่น้องค่ะ
นี่บ่แม่มองนี่บ่
นี่สองอาทิตย์ค่อยใหญ่ซ้ำนี่แม่นบ่
อืม
จ้า
จ้ะโอ้นี่
บ้านทางนี้บ่ค่อยมีคนมาเด้อจ้ะ
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
นี่สองอาทิตย์ค่อยใหญ่ซ้ำนี่เนาะโอ้ยบ่มีคนมาเนาะกับของแม่นเพิ่นย่างเนาะจ้ะเนาะ
อื มสะใจคักแม่
จ้านี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่
มัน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 
มีแต่ลูกเห็ดตัวนั้น
ขอบคุณนะคะแม่ที่แม่จง
ได้ลูกได้ลูก
จงเฮ็ดไว้ให้ลูกมาเก็บจ้ะแม่จ้า
กำลังเป็นเท้าเป็นนางแม่กำลังเป็นเท้าเป็นนางแม่เห็นไหม
กำลังเป็นสาวอ้อๆ
มันกำลังเป็นสาวอ้อๆเลยพุ่นน่ะ
นี่จ้ะพี่น้องเห็ดหมูเดียวได้นี่
สวัสดีค่ะคนที่หันหลังมา
ประเดิมเห็ดหมูแรกนะจ๊ะสวยมาก
สวัสดีค่ะ
ทำไมหนูทั้งถึงทำหมุนแท้
มื้อนี้มาป่าแตกทั้งหมดสี่ช่องด้วยกันเด
ก็เลย้ทำมุนนะเนี่ยวันนั้น
อเด็จ้ะ แตกโคบโคบอยู่จ้ามื้อนี้
แต่ควบควบค่ะ
ไปหาต่อจ้ะพี่น้องจ๋า
บ่บ่หาต่อดอกหญิง
<laughs> ป้าพี่น้องแม่จุ๋มพ่อแล้ว อุ้ยหมานคักหมานเนี่ยป้าพี่น้องจ๋า จ้าเอ๋คุณยายจุ๋มสายรุยพี่น้องเบิ่งดูล่ะแม่จุ๋มหมานมีแต่ดอกงามๆ
เป็น
แม่จุ๋มเก็บนะจ๊ะ
เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดอยู่ใต้หญ้าใต้มอดงามๆพุ่น
นี่ ป้า
จึงพุ่น
นี่เด้แม่แม่อ้า
จ้า
แม่ปกไปนะเว้ย
เปิดพระอบ ว้าย
พอแล้วจ้า อืม โอ้ยหนาปุ่นนะ พี่น้องมึง
แน่แหละค่ะตาตก
อื
อันนี้บัดนี้
มมานี่มานี่นั่นอุ้ยงามคักอันนี้
นี่มานี่ พี่น้อง
อืม
เอาเรียกเอาตะดอกเอาได้ซะก่อน พ่อเนาะ นี่
จ้า อืมน่ะ นี่
เก็บเก็บพี่น้องเห็นเห็นบ่นี่
เก็บแม่แม่
เก็บ
แม่ก็เก็บให้
เอาเก็บแม่เก็บเก็บ
เก็บ
อืม
ม่วนจ้ะพี่น้อง
ปาดเห็ดคืองามเห็นแม่กูด
ปลาแตกเลยจ้า
อ่อนได้แม่เอ้ย
แม่เก็บเนาะแม่เนาะ
ปลาแตก
สะออนเฮ็ดคักสะออนเฮ็ดแน่
บ่ต้องจงได้แม่เอ้ย